SME ตีแตกนะครับ ในเรื่องราวของสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวของความรัก หลายหลายคนที่ไม่มีปัญหาอย่างที่บอกนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแต่คนที่มีปัญหาคือเรื่องราวของโสดทำไมทำไมต้องมาเจอ Dr.Date และทำไมโด่งดังอยู่ในประเทศขณะนี้ นี่คือเรื่องจริงธุรกิจจริงนะฮะที่นำเสนอต่อท่านผู้ชม และที่สำคัญมีการเสนอกลยุทธ์ในการขยายงานด้วย จะตีโจทย์ของกลยุทธ์ต่างๆ แตกหรือไม่แตกกรรมการรอฟังอยู่ในขณะนี้ นี่คือการจะไปถึงเป้าหมาย
ใช่ครับ
กลยุทธ์มีอะไรบ้าง
หนึ่งคู่ต่อวันสามร้อยหกสิบห้าคู่ต่อปีนะครับกลยุทธ์ผมมีดังนี้นะครับว่าสิ่งที่สำคัญคือวันนี้ผมไม่สามารถทำคนเดียวได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือณปัจจุบันนี้นะครับ I Like Date มีทั้งหมดสิบสามสาขานะครับเราต้องการเพิ่มอีกสิบเจ็ดสาขาเป็นสามสิบ
ตอนนี้มีสิบสาม
สิบสาม
เพิ่มอีกสิบเจ็ด
เป็นสามสิบสาขา
ให้เป็นสามสิบ
ใช่ครับ
ทำไมมันต้องเพิ่มสิบเจ็ดไม่ไม่เป็นสิบหกหรือยี่สิบห้าหรือเป็นอะไรทำไมต้องรวมแล้วเป็นสามสิบ
โอเคทีนี้ ฟังนะครับว่า พอเรามีสามทั้งหมดสามสิบสาขาแล้วลองคิดตามดูนะฮะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องการลูกค้านะครับที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราสองคนถึงสามคนต่อวันเท่านั้นนะครับไม่ได้เยอะเลย
เดิมเดิมเดิมปัจจุบันนี้ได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 ้กี่คน
ประมาณคนหนึ่งนะครับหรือว่าเดือนหนึ่งเต็มที่ก็ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คนไม่เกินนั้นต่อสาขา
ต่อวันต่อคนในขณะนี้แต่ว่าตั้งเป้าคือว่าต่อวันจะเป็น
ใช่ครับ สองคนเพิ่มแค่สักคนเดียวครับโอเค
ต่อวัน นะแล้วก็สามสิบสาขา
สามสิบสาขาครับ
ก็
รวมแล้วทั้งหมดต่อเดือนนะครับจะเราจะมีสมาชิกที่เพิ่มขึ้นหกสิบคนต่อวันต่อสาขา
ต่อสาขา
เรามีทั้งหมดสามสิบ
สามสิบ
สาขารวมแล้วทั้งหมดเดือนนั้นเราจะมีฐานข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย คน
ต่อเดือน
ต่อนะครับพอ หนึ่งพันแปดร้อย
คูณสิบสอง
จะเท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพัน คนปัจจุบันนี้นะครับที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างคู่รักให้เกิดขึ้นไม่แต่งงานนะสร้างคู่รักให้เกิดขึ้นเขารักกันเขาโอเคกัน
ครับ อ่ะ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะ นะครับเพียงแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วตรงนี้จะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คู่เพราะนั้น สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คู่เนี่ย สิ่งที่เราตีอัตราต่ำที่สุดเลยในการที่คู่รักจะแต่งงานคือ สิบเปอร์เซ็นต์
คือ สามพัน กว่าคู่เนี่ยเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันแต่ถ้าตกลงปรงใจเนี่ยแต่งเนี่ยตีสักสิบเปอร์เซ็นต์พอ
สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะฮะ ใช่ครับสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสามร้อยเจ็ดสิบแปด
ก็คือ
หรือพูดง่ายๆคือสามร้อยหกสิบห้าคู่ต่อปีเฉลี่ยแล้ววันละคู่ซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเพราะว่าฐานข้อมูลเราต้อง
ก็คือ
สองหมื่น กว่าคน
ก็น่าจะเป็นโอกาสสูงในการที่จะสำเร็จเอาละมากรรมการยกมือแล้วครับ
ครับ สามารถทำได้
คุณบอกว่าคุณจะต้องใช้ทนายตรวจสอบ แล้วก็บัญชีตรวจสอบประวัติ
ครับ ครับ
ของทุกๆคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกที่จะมาเดทค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นตรงนี้เมื่อลูกค้ามันมากขึ้นเนี่ยคุณจะทำยังไง
ครับ
เพราะว่าผมว่าแค่เมื่อกี้พูดกัน สองหมื่น สามหมื่นเนี่ย
ครับ
แค่ห้าร้อยคนผมว่าคุณก็ตรวจสอบกันแทบไม่ไหวแล้วครับ
ก็ก็หนักแล้วครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเองคงต้องมีทีม
อ่าคุณคิดอะไรใจของคุณไว้หรือเปล่า
นะครับทีมทนายต่างๆที่สามารถที่จะ ส่งข้อมูลให้กับเขาแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาแต่ละสาขาจะต้องมีทีม
ทนายก็ทำหน้าที่แบบนี้เหรอผมว่าจริงๆมันต้องเป็นนักสืบ
ตรวจสอบยังไงฮะ
เขาต้องเซ็นยินยอมแล้วใช่ไหม
ต้องเซ็นยินยอมครับต้องให้บัตรประชาชนทุกอย่างต้องให้เอกสารกับทางเราทั้งหมดนะครับเพราะเรามีข้อตกลงอยู่ว่าคือคุณต้องยอมเปิดเผยข้อมูลมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับเพราะนั้นเมื่อคุณเข้ามาผ่านการตรวจสอบจากเราแล้วคนที่เราแนะนำให้คุณเนี่ยคุณมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เชิญเชิญต่อครับ
ทำอย่างไรจะเพิ่มแฟรนไชส์สิบเจ็ดสาขาได้
โอเคถาม
ภายในเวลารวดเร็ว
ดีมากครับอย่างแรกที่ผมทำกลยุทธ์อย่างแรกคือ
มากครับ
งง งงครับ งง อาจารย์ธัญวัฒน์งงไปเลยครับ เมื่อเจอคำชมที่ว่าคำถามดีมากครับ
หนีไม่พ้นเรื่องของสื่อแน่นอนก็จะมีพวกนิตยสารนะครับ พวกทางด้านรายการทีวีที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านธุรกิจด้านนี้นะครับมันก็จะมีนิตยสารที่แยกหมวดหมู่ออกไปว่าเป็นแฟรนไชส์อะไรบ้างอย่างเช่นพวกที่สามารถทำให้เราแก้จนได้ฮะ
เขาดูแล้วทำไมก็ต้องเชื่อถือมาเป็นแฟรนไชส์ให้คุณ
โอเคสิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมบอกเขาว่าวันนี้ผมมีความน่าเชื่อถือใน background ของทางเราเอง
ตรงไหนครับ
background ของทางเราเป็นประวัติที่เราทำมานานแล้วเราโชว์ลูกค้าทุกอย่างว่าเรามีบริการอะไรเรามีบริการที่หลากหลายอย่างกรุงเทพเนี่ยผมบอกว่าสื่อที่ได้ผลที่สุดคืออินเทอร์เน็ตนะครับผู้บริโภคสามารถเข้าถึงเราได้ในอินเทอร์เน็ตแต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าอยู่หนองคายอย่างเงี้ยฮะผู้บริโภคคงไม่มานั่ง search หาอินเทอร์เน็ตแน่นอนมันก็จะกลายเป็นสื่อเรื่อง
แต่แต่ผมมีคนหนองคายเล่นเน็ตเยอะนะฮะ
อ่ะฮะเปรียบเทียบครับเปรียบเทียบ
นะฮะผมถามนิดนึงว่าทำไมต้องไปเปิดต่างจังหวัดเยอะๆในเมื่อ
มา
ในเมื่อกลุ่มเป้าหมายหลักเนี่ยมันอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
หรือต่างประเทศ
โอเค
เพราะคนในต่างประเทศเนี่ยมาแต่งงานกับสาวไทยมหาศาลเลยนะฮะ
อืม โอเค
ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่และมีศักยภาพมากกว่า
ถามนิดนึงฮะว่า ครับ ผิดฮะผมว่าครับ
และ กรณีของแฟรนไชส์เนี่ยมีปัญหานะฮะถ้าคุมคุมคุณภาพไม่ได้นี่กระทบต่อแบรนด์คุณด้วยและพังหมดเลยนะฮะ
ครับ ครับ แน่นอนฮะถูกต้องเพราะว่าเราไม่สามารถอย่างที่บอกเราไม่สามารถทำอะไรทุกอย่างให้มันเหมือนกันได้ทั้งหมดเพราะนี่คือ skill ส่วนตัว
ยังไงก็พังเนี่ยฮะ
นะครับ ไม่สามารถพังได้นะครับเพราะว่าอะไรบ้าง
อ้าวทำไมล่ะ
เพราะว่าสิ่งที่สำคัญอย่างที่ผมบอกเขาว่า คนที่ไปสัมภาษณ์เราต้องรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำอะไรก่อนเราเมื่อเราได้ข้อมูลมานะครับการ match เนี่ยจะต้องส่งข้อมูลกลับมาที่ส่วนกลางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายมันก็ต้องผ่านมือผมด้วย
กระบวนการว่าสุดท้ายต้องมาผ่านผมอยู่ดีนะผมเป็น
ใช่ครับ
อืมนั่นน่ะสิใช่
master ของ Dr.Date เนี่ย
อ่าฮะ
แล้วคุณจะให้แต่งงานวันละคู่เนี่ยจากแผนธุรกิจคุณเนี่ย
ครับ โอเค
มันจะมันจะแต่งกันทันได้ไงครับ
เรารู้ข้อมูลว่าคนโสดเนี่ย
ผมผมไม่สนใจเรื่องจำนวนผมแค่ว่าคุณจะทำงานทันยังไง
ครับ โอเคอย่างที่ผมบอกเขาว่าทุกคนที่จะต้องผ่านในเรื่องของข้อมูลของทาง Dr.Date ทั้งหมดนะครับ
อ่า
สุดท้ายคุณต้องกระบวนการข้อมูลก็มาผ่านคุณหมดใช่ไหมคุณที่คุณผอมกว่านี้นะเนี่ย
โอเค
อาจารย์ก็แซวไปนั่น คนทำงานเยอะก็ต้องทานเยอะสิครับอาจารย์
คุณคิดว่าขอให้ลงหนังสือพิมพ์ขอให้ลงนิตยสารลงเว็บไซต์ลงบิลบอร์ดไปตั้งในผับเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้คนเดินเข้ามาหาแฟรนไชส์ของคุณ
ครับส่วน ส่วนหนึ่งครับแล้วเราคิดว่ามีมากกว่าสองคนนะครับโอเคอีกกลยุทธ์นะครับผมพูดกลยุทธ์ต่อไปนะฮะว่าเราจะทำยังไงให้มันเกิดพวกนี้ได้ทั้งหมดสิ่งที่ผมต้องการจะทำคือว่าผมต้องการเปิดเป็น
นะฮะ
Love College
ฮะอะไรนะครับ Love College คืออะไรเหรอ เล่นเอาอึ้งกันทั้งสตูดิโอเลยครับ เปิด Love College
โรงเรียนสอนเรื่องความรัก สิ่งที่เป็น Love College คือว่าเราจะเชิญวิทยากรต่างๆที่มีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับความรักผมจะมีตาราง นะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเนี้ยเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เขาได้อย่างอย่างแรกคือเขาเองได้ในเรื่องของความรู้แต่จุดประสงค์ที่ผมต้องการมากกว่านั้นคือว่ามันเป็นการรวบรวมกลุ่มคนคนโสดตรงนี้มารวมกัน นะครับทำให้เขาได้เจอกันมันก็เป็นเป็นภาพลักษณ์อย่างหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เพราะนั้น
เอ๊ะผมจะ คุณจับเสือมือเปล่าป่ะ
ถูกต้อง
โอ้โห ถามกันแรง ตอบกันแรงจริงๆครับธุรกิจจับเสือมือเปล่าจริงๆเหรอ
จับเสือมือเปล่าใช่ไหม
โอ้โห หนึ่งสมองสองมือ
แปลว่า
ยอมรับ
แปลว่าถามตรงๆตอบตรงๆเลยว่าจับเสือมือ
ตอบตรงๆ
จับเสือมือ
เปล่าเลย
ถูกต้องครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราทำออกมาเราถือว่า
เปล่านะโอเค
เรามีข้อมูล
ลงทุนไปเท่าไหร่ล่ะครับตอนนี้
หลักล้านครับ
หลักล้านแล้วตอนนี้
ห้าปีห้าปี
หลักล้านหลักล้านครับก็ ส่วนใหญ่เรื่องของการลงทุนนะเป็นในเรื่องของการตลาดซะส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าธุรกิจนี้เนี่ยผมไม่มีสินค้าครับสินค้ามนุษย์เขาสร้างขึ้นให้ผมเอง
ขออนุญาตถามอีกนิดหนึ่งฮะคุณจะทำยังไงถ้า ลูกค้าที่สมัครเข้ามาโดยเฉพาะลูกค้าผู้ชาย
ครับ
อยากจะเดทกับผู้หญิงสวยๆ
ครับ
อ่าแต่โดยธรรมชาติ คนหน้าตาดีก็คงจะ
โอเค
ไม่มาสมัคร I Like Date ใช่ไหมเ
โอเคโอเค
เรียบร้อยไปหมดแล้ว
พราะว่าเขา เรียบร้อยโรงเรียนจีนไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้ว
มีหรือไม่มีหรือไม่
ดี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 มาก
ซึ่งซึ่งถ้าดีมากนี่อาจ
คนหน้าตาดีมีสมัครหรือเปล่า
อยากต่อมาก
จะเป็นซึ่งถ้าดีมากเนี่ยอาจจะเป็น
อ่า
ก็ได้นะฮะ
อ่ะโอเค
คำถามคนหน้าตาแย่เมื่อแห่เข้ามาใน I Like Date มากๆจนวันหนึ่ง I Like Date กลายเป็นศูนย์รวมคน
หน้าตาไม่ดี
หน้าตาอุบาทอ่ะ
ครับโอเค
คุณจะทำยังไงอ่ะ
ลูกค้าที่เข้ามาทางเราหน้าตาดีเนี่ยมีค่อนข้างเยอะเพราะผมบอกว่าลูก
คนที่คนละคนละคนละสมมติฐานนะนะมีเยอะเลยกี่เปอร์เซ็นต์
อ่ะ มีเยอะนะครับ อ๋ออย่างน้อยเกินครึ่งเพราะผมบอกว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะดูดูแลตัวเองได้ดีหน้าที่การงานดีเพราะนั้นเขาพร้อมที่จะทำยังไงให้ตัวเองดูดีและมีแฟน
มากกว่าครึ่งหน้าตาดี ไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่มาแบบฉันไม่มีจะไปพึ่งพาแล้ว
ถูกต้องครับ และกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จสูงด้วย นะครับ
เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่คุณพูดมาเป็นเรื่องจริง
โอเคถามว่าวันนี้ลองสมัครกับทางผมเนี่ยผมว่าทางคณะกรรมการก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะเพราะฉะนั้นลองหาคู่กับผมดูว่าจะประสบความสำเร็จไหมลองดูว่าทางฝ่ายหญิงที่ผมจัดให้เขาจะชอบหรือเปล่า
หมายว่าทางนี้มั่นใจว่าโอเคกรรมการสามท่านถ้าเกิดลองเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเรามี
แน่นอนมีคู่แน่
สุภาพสตรีที่บุคลิกถือว่าหน้าตาดีมาให้ดูแน่นอน
แล้วภรรยาที่บ้านเขาจะว่าอย่างไร
ครับทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย จริงกี่เปอร์เซ็นต์และไม่จริงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้เจอคำถามนี้เข้าไป Dr.Date เราถึงกับอึ้งไปเลยครับคำตอบของเขาจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้าบอกได้คำเดียวห้ามพลาดครับ
เกร็ดเด็ด SME กับธนาคารกสิกรไทย การใช้การออกแบบเป็นตัวนำที่ทำให้สินค้าประสบความสำเร็จ หากธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจของการขายสินค้า การให้ความสำคัญกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ และการสร้างความแตกต่างทำให้สินค้ามีเอกลักษณ์ หรือมีความล้ำยุคด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรม ถือเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จที่คุณควรให้ความสนใจ